หลังจากเปิดตัวและเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ไปแล้ว ภาพยนตร์ live action เรื่องล่าสุดของดิสนีย์อย่างมู่หลาน ก็สามารถคว้าตำแหน่งภาพยนตร์ที่เปิดตัวรายได้สูงสุดในสุดสัปดาห์แรกของบ้านเราไปครองแล้วครับ ด้วยรายได้ที่เปิดตัวไปสูงถึง 26.38 ล้านบาท แซงหน้าแชมป์เก่าอย่างเพนนินซูล่าที่เคยทำเอาไว้ 19 ล้านบาท ในคลิปนี้ครับเราเลยอยากจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน ย้อนกลับไปดูภาพยนตร์ดิสนีย์ live action เรื่องที่ผ่านๆมา ว่าทำรายได้กันไปเท่าไหร่ ใน Major Top Chart 10 ภาพยนตร์ดิสนีย์ live action ที่ทำเงินสูงที่สุดตลอดกาลดำเนินรายการโดยผมจูเนียร์ไมล์และภาพยนตร์ทั้ง 10 เรื่องนี้จะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
Extend leg.
อันดับที่ 10 101 ดัลเมเชียน ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ถือว่าเป็นภาพยนตร์ live action เรื่องแรก ๆ ของวอลต์ดิสนีย์เมื่อ 2 ทศวรรษที่แล้วเลยครับ โดยถูกสร้างและดัดแปลงมาจากแอนิเมชันในชื่อเดียวกัน ที่เคยออกฉายในปี 1961 หนังว่าด้วยเรื่องราวของครอบครัวเดลี่ ที่เลี้ยงสุนัขลายจุดสายพันธุ์ไดเมเชียนไว้คู่หนึ่ง และได้คลอดลูกออกมาเต็มบ้านถึง 101 ตัว จากนั้นครูเอลล่าเดวิลเจ้าของบริษัทเสื้อผ้าแฟชั่น ก็ได้จับสุนัขทั้งหมดเพื่อหวังไปทำเสื้อลายจุด จนก่อเกิดเป็นเรื่องราวการประจนภัย บนความน่ารักของเหล่าไดเมเชียนทั้ง 101 ตัว ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี 1996 ทำรายได้ไปสูงถึง 320.6 ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา 136.1 ล้านดอลลาร์ และตลาดทั่วโลกอีก 184.5 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 75 ล้านดอลลาร์ครับ
You have magic.
อันดับที่ 9 ดัมโบ ภาพยนตร์ live action เรื่องนี้ครับ ได้ทำการรีเมคมาจากแอนิเมชันขนาดยาวเรื่องที่ 4 ของวอลต์ดิสนีย์ที่ออกฉายในปี 1941 เป็นเวลากว่า 70 ปี แอนิเมชันเรื่องนี้ก็ถูกนำมาสร้างใหม่ในฉบับ live action ที่ว่าด้วยเรื่องราวของคณะละครสัตว์ มีแม่ช้างตัวหนึ่งที่กำลังตั้งท้อง และได้ให้กำเนิดช้างตัวใหม่ แต่ทว่าลูกช้างตัวนี้มีใบหูทั้งสองข้างที่ใหญ่โต ผิดแปลกจากช้างอื่นๆทั่วไป จนได้ชื่อว่าดัมโบ และการเดินทางก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ เมื่อดัมโบต้องออกตามหาแม่ พร้อมกับทำหน้าที่แสดงโชว์ ที่ไม่มีสัตว์ตัวไหนทำได้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี 2019 ทำรายได้ไปสูงถึง 353.2 ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา 114.7 ล้านดอลลาร์ และต่างประเทศทั่วโลกอีก 238.5 ล้านดอลลาร์ทว่าต้นทุนที่สูงถึง 170 ล้านดอลลาร์ ก็ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นักนะครับ
Tonight, I consider Aurora my own.
อันดับที่ 8 Maleficent Mistress of Evil ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาคต่อของหนัง live action ชุด Maleficent ครับ ในภาคนี้จะเล่าเรื่องราวถึงความสัมพันธ์สุดซับซ้อน เหมือนแม่กับลูกที่ไม่เข้าใจกัน ระหว่างนางฟ้าปีศาจและเจ้าหญิงออโรรา ที่กำลังจะขึ้นเป็นราชินีในไม่ช้า เมื่อพวกเขาต้องรับมือกับพันธมิตรและศัตรูหน้าใหม่ ในขณะที่ต้องปกป้องอาณาจักรมัว และเหล่าบรรดาสิ่งมีชีวิตวิเศษน้อยใหญ่ไปพร้อมกัน ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี 2019 ทำรายได้ไปทั้งหมด 491.7 ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา 113.9 ล้านดอลลาร์ และต่างประเทศทั่วโลกอีก 377.8 ล้านดอลลาร์ ด้วยงบประมาณการสร้าง 185 ล้านดอลลาร์ แม้รายได้จะไม่ปังเท่าภาคแรก แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถูกใจผู้ชมในบ้านเรากันอย่างมาก เพราะสามารถขึ้นเป็นอันดับหนึ่งหนังดิสนีย์ live action ที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลในประเทศไทย ด้วยรายได้ 7.1 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 220 ล้านบาทเลยครับ อันดับที่ 7 ซินเดอเรลล่า ภาพยนตร์ live action เรื่องนี้ครับ ถูกดัดแปลงมาจากแอนิเมชันในชื่อเดียวกัน ที่ออกฉายในปี 1950 ซึ่งเป็นเรื่องที่ 12 ในซีรีส์การ์ตูนคลาสสิกของวอลต์ดิสนีย์ที่ว่าด้วยเรื่องราวของเอลล่า ได้ตกอยู่ในภายใต้ความดูแลของครอบครัวใหม่ ที่เต็มไปด้วยความอิจฉาและโหดร้าย สุดท้ายเธอได้กลายเป็นสาวรับใช้ที่ร่างกายมอมแมม จนถูกเปลี่ยนชื่อเป็นซินเดอเรลล่าและชีวิตของเธอก็พลิกผันอีกครั้ง หลังได้พบกับเจ้าชายหนุ่ม และนางฟ้าแม่ทูนหัว ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเข้าฉายในปี 2015 ทำรายได้ไปสูงถึง 542.3 ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา 201.1 ล้านดอลลาร์ และต่างประเทศทั่วโลก 341.2 ล้านดอลลาร์ ด้วยงบประมาณการสร้าง 95 ล้านดอลลาร์ครับ อันดับที่ 6 Maleficent เป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากแอนิเมชันเรื่อง Sleeping Beauty หรือเจ้าหญิงนิทราที่ออกฉายในปี 1959 โดยในฉบับภาพยนตร์ live action ได้ดัดแปลงเรื่องราวให้มาเลฟิเซนต์เป็นแม่มารีผู้แสนดี ที่เลี้ยงดูยายอัปลักษณ์หรือเจ้าหญิงออโรรา และภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี 2014 ครับทำรายได้ไปสูงถึง 758.4 ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา 241.4 ล้านดอลลาร์ และตลาดต่างประเทศทั่วโลกอีก 517 ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง 180 ล้านดอลลาร์ครับ
Forget about your worries and your strife.
อันดับ ที่ 5 The Jungle Book นี่ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยก็ว่าได้ครับ ที่ทาง Walt Disney ได้ทำการรีเมคแอนิเมชันเป็นฉบับคนแสดง โดยครั้งแรกนั้นถูกสร้างขึ้นมาในปี 1994 แต่ก็ฉายแค่ในบางประเทศเท่านั้น จนในปี 2016 ดิสนีย์ก็ได้ทำการรีเมคอีกครั้ง โดย The Jungle Book เป็นเรื่องราวของเมาคลี เด็กมนุษย์ที่ถูกฝูงหมาป่าเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กๆ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทำรายได้ไปสูงถึง 966.5 ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา 364 ล้านดอลลาร์ และต่างประเทศทั่วโลก 602.5 ล้านดอลลาร์ ด้วยงบประมาณการสร้าง 175 ล้านดอลลาร์ครับ แล้วก็ยังเป็นอันดับที่ 2 ภาพยนตร์ดิสนีย์ live action ที่ทำเงินในบ้านเราไปสูงถึง 5.2 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 160 ล้านบาทครับ อันดับที่ 4 Alice in Wonderland จากแอนิเมชันขนาดยาวเรื่องที่ 13 ของดิสนีย์ที่ออกฉายในปี 1951 สู่ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ทุนสร้างมหาศาล กับการผจญภัยของอลิสในวัย 19 ปี ที่ต้องเดินทางกลับเข้าสู่ดินแดนพิศวงอีกครั้ง หลังจากที่เธอเคยไปมาแล้วเมื่อครั้งยังเด็ก เป็นหนัง live action แฟนตาซีที่ออกแนว dark dark ครับ ไม่สดใสเหมือนกับหนัง live action เรื่องอื่นๆของดิสนีย์แต่ทว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เข้าฉายในปี 2010 ก็สามารถทำรายได้ไปสูงถึง 1,025.4 ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา 334.1 ล้านดอลลาร์ และรายได้ในตลาดทั่วโลกอีก 691.3 ล้านดอลลาร์ ด้วยงบประมาณการสร้างที่สูงถึง 200 ล้านดอลลาร์ครับ และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังคว้า 2 รางวัลบนเวทีออสการ์ในสาขาออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม และสาขาออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยมครับ
Here are the nominees for Achievement in Art Direction. And the Oscar goes to Alice in Wonderland, Robert Stromberg, Production Design, Karen O'Hara, Set Decoration.
Don't you dare close your eyes. Hold your breath, it gets
อันดับที่ 3 Aladdin Aladdin ครับ เป็นภาพยนตร์ live action ที่ถูกดัดแปลงมาจากแอนิเมชันในชื่อเดียวกัน ที่ออกฉายในปี 1992 โดยเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องยาวลำดับที่ 31 ของดิสนีย์ ตัวหนังได้เล่าเรื่องตามแบบแอนิเมชันโดยเป็นเรื่องราวของ Aladdin จอมโจรหนุ่มจิตใจงามผู้ตกหลุมรักเจ้าหญิงจัสมิน แห่งนครอักราบา จน Aladdin ได้รับความช่วยเหลือจากยักษ์จีนี่ในตะเกียงแก้ววิเศษ แม้จะเป็นการรีเมคแบบเต็มสูบ โดยการจับพล็อตเรื่องและฉากต่างๆเหมือนก๊อปวาง แต่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังได้ประพันธ์เพลงใหม่ขึ้นมาด้วยครับ โดยมีชื่อว่า Speechless ที่ขับร้องโดยนาโอมิ สกอตผู้รับบทเป็นเจ้าหญิงจัสมินในเรื่อง
You can't keep me quiet.
และภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ก็สามารถทำรายได้ไปสูงถึง 1,050.5 ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา 355.5 ล้านดอลลาร์ และต่างประเทศทั่วโลก 695 ล้านดอลลาร์ ด้วยทุนสร้าง 183 ล้านดอลลาร์
Certain as the sun.
Rising in the east.
อันดับที่ 2 Beauty and the Beast ยังคงเป็นภาพยนตร์ live action ที่ถูกดัดแปลงมาจากแอนิเมชันในชื่อเดียวกัน โดยเรื่องนี้เป็นแอนิเมชันเรื่องที่ 30 ของดิสนีย์ที่เข้าฉายในปี 1991 ว่าด้วยเรื่องราวของเบลครับ หญิงสาวผู้มีหน้าตาและจิตใจที่งดงาม ที่ต้องมารับโทษแทนพ่อ เบลต้องมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเจ้าชายอสูรหน้าตาน่ากลัว แต่เมื่อเธอได้รู้จักกับเจ้าชายอสูรมากขึ้น เบลก็ได้เรียนรู้ว่าเราไม่ควรตัดสินผู้อื่นจากภายนอกเท่านั้น ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ถอดแบบมาจากแอนิเมชันเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว ได้แบบเป๊ะๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น costume ฉากต่างๆ หรือแม้แต่เพลง
There goes the baker with his tray, like always. The same old bread and rolls to sell.
ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ที่เข้าฉายในปี 2017 ทำรายได้ไปสูงถึง 1,263.5 ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา 504 ล้านดอลลาร์ และตลาดต่างประเทศทั่วโลกอีก 759.5 ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง 160 ล้านดอลลาร์ครับ และในอันดับที่ 1 The Lion King The Lion King ครับ คือหนึ่งในการ์ตูนที่ขึ้นหิ้งตลอดกาลของดิสนีย์ เป็นการ์ตูนแอนิเมชันคลาสสิกลำดับที่ 32 ครับ ที่เข้าฉายในปี 1994 และในปี 2019 ที่ผ่านมา The Lion King ถูกนำขึ้นสู่จอเงินอีกครั้ง โดยการรีเมคเป็นฉบับ Live Action และใช้งบประมาณการสร้างอย่างมหาศาล เนรมิตสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ ด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกทั้งหมด จนเกือบจะทำให้เราแยกไม่ออกเลยครับ ว่านำสัตว์จริงๆมาแสดงอยู่หรือเปล่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวของซิมบ้า สิงโตผู้เกิดมาเป็นราชาอย่างแท้จริง แต่ทว่าเขาก็ต้องพบกับอุปสรรคต่างๆ มากมาย ที่จะต้องฟันฝ่าไปให้ได้ ด้วยความวิจิตรการตา และชวนให้เราย้อนกลับไปคิดถึงบรรยากาศเก่าๆสมัยยังเป็นแอนิเมชันจนทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทำเงินไปอย่างถล่มทลาย ด้วยรายได้ 1,752.3 ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา 543.6 ล้านดอลลาร์ และต่างประเทศทั่วโลก 1,208.7 ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้างที่สูงที่สุดของการทำหนัง live action ที่เคยมีมา 260 ล้านดอลลาร์ครับ และในบ้านเราเองก็ยังทำเงินไปกว่า 5.2 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 160 ล้านบาทครับ เป็นอันดับที่ 3 ของหนังดิสนีย์ live action ที่ทำเงินในบ้านเรานั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 Top Chart ภาพยนตร์ดิสนีย์ Live Action ที่ทำเงินสูงที่สุดตลอดกาลและภาพยนตร์ Live Action ของดิสนีย์เรื่องล่าสุดอย่างมู่หลาน ก็ยังคงไม่ปิดโปรแกรมฉาย และทำเงินขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง มารอรุ้นกันครับ ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะสามารถเข้าไปอยู่ใน 10 อันดับ ภาพยนตร์ดิสนีย์ Live Action ที่ทำเงินสูงที่สุดตลอดกาลได้หรือไม่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถจองตั๋วเข้าชมกันได้แล้ววันนี้ ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กทุกสาขาทั่วประเทศครับ ก่อนจากกันไปถามเพื่อนๆกันหน่อยครับว่า ชอบภาพยนตร์ดิสนีย์ live action เรื่องไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Major Group เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์สุดหลากหลายสำหรับ Major Top Chart และผมจูเนอร์ไมล์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ